ว่าไงวัยรุ่น อยากได้เซิร์ฟสเก็ตดีๆใช่ไหม Hydroponic ไง คะแนน bowl นะครับเต็ม10ผมให้ 9 แล้วกัน9ส่วนเรื่องวัสดุไป10เต็ม10แล้วครับวัสดุโคตรดี สวัสดีครับคุณผู้ชมเราไม่ได้มาถ่ายหัดใช้เอวกันโคตรนานเลยนะครับผมและนี่อยู่ในช่วง หัดใช้เอวรีวิวนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับหัดใช้เอวรีวิวเราจะพามาดูนี่เลยครับ Hydroponic Surf Skate นั่นเองโอ้วันนี้แบบโอ้โหพอไม่ได้เอามาอัดนานมันดูไม่ flow ไหมธรรมชาติอยู่ไหมได้อยู่นะฟิลนะ พี่คิดว่าได้นะเฮ้ย มาฟิลเรามาดูตัวเซิร์ฟสเก็ตกันนี่คือหน้าตาของตัวเซิร์ฟสเก็ตนะครับคุณผู้ชมนี่คือด้านของลายครับผมเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยนะเว้ยผมเพิ่งแกะเมื่อกี้เลยด้านตรงนี้สวยมากเลยนะครับเห็นปะ Hydroponic ปี 2002อ่าฮะอันนี้คือวันที่กำเนิดแบรนด์นะครับผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับแบรนด์นี้เนี่ยต้นกำเนิดอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับผมประเทศสเปนซึ่งแบรนด์นี้มีทั้งแฟชั่น street ด้วยแล้วก็โอ feat ผมเท่าที่ผมดูบีฟมานะเว้ยอันนี้พูดแบบเป็นธรรมชาติเลยนะคุณผู้ชมทุกคนคือเขา feat กับมี South Park ด้วย South Park คือเกมการ์ตูนเกมหนึ่งโอ้โหแล้วก็มีแบรนด์ street อีกหลายๆแบรนด์เลย คอนเซปต์ของตัวนี้นะครับผมไม้นะครับคือไม้ hard rock นะครับหมายความว่าไง hard rock maple ครับก็คือชนิดแข็งเป็นพิเศษแต่เป็นเมเปิล7ชั้นเหมือนปกติเลยนะครับผมแต่ข้อดีคือทนทานครับผมไม้ hard rock นะครับผม โอเค แบรนด์นี้นะครับผมคุณผู้ชม Hydroponic เนี่ยเขาเอาความเป็นเซิร์ฟสเก็ตและสเก็ต street มารวมกันออกมาเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับผม นี่ ตัวนี้นะครับผมคุณผู้ชมมีชื่อว่า Ben Brief Hydroponic Surf Skate นะครับผมตัวนี้ขนาดความยาวครับผมอยู่ที่ 30 ครับความกว้างอยู่ที่ 10 นั่นเองความยาวระดับนี้ถามว่าผมโอเคไหมผมว่าระดับ beginner เล่นได้เลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมคิดนะมันจะ flow ครับเท่ากับว่ายังไงมันจะปั๊มง่ายพอปั๊มง่ายปุ๊บมันแน่นอนครับ นี่ครับดูส่วน grip tape ครับ grip tape โอ้ยหยาบกว่าหน้าไอ้ฟิวอีกอะ <laughs> นี่อันนี้ก็ตัดตรงนี้มานะครับส่วนของ grip tape นะครับนี่ตัดมาสวยงามมากอย่างนี้ก็มีโลโก้ของแบรนด์นะครับ เฮ้ยฟิวท้องร้องเหรอ
เปล่า
เมื่อกี้มันได้เสียงอ๋อ
เปล่าพี่ทำเสียงอ้าปากอะครับ
ส่วนของลายบอร์ดกันนะครับคุณผู้ชมนี่เลยโอ้โห ลายเขาแม่งโคตรหรูอะอันนี้คือคุณผู้ชมตอน first impression ของผมนะเว้ยตอนที่ผมแกะถุงออกมาแม่งสวยมากแม่งสวยแบบหน้าแขวนอะแบบอ้อคนเข้าบ้านมาแบบไอ้บอร์ดเท่จังเลย <laughs> นะครับนี่ส่วน truck ครับเป็น truck ระบบ bushing ครับเป็นลูกยางนี้นะครับผมความแข็งอยู่ที่ 84A นะครับผมแต่ถ้าใครคิดว่าแข็งไปนะครับคุณผู้ชมเขามีแถมมาให้อีก1เซตนะครับผมความแข็งอันนี้คือ 82A ถ้ากับว่าถ้าคุณอยากได้เยอะกว่าเดิมคุณก็แค่เอาตรงนี้มาใส่แทนอันนี้กับอันนี้นั่นเองแต่ผมว่าแข็งๆไว้มันปลอดภัยกว่านะครับผมแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบว่าพิ้วๆแบบปั๊มโหดปั๊มโหดนะครับก็เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ 82A 82A แล้วก็มีใบตรงนี้มาให้เดี๋ยวฟิลไปถ่าย insert อีกทีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็จะมีบอก Facebook ครับ Instagram Line แล้วก็เว็บ High Coasting นะครับ นี่ โหแม่งหรูมากหรูมากๆโอเคมาที่เรื่องต่อไปกันครับคุณผู้ชมเรื่องของล้อ มา skate two นะครับ skate two นะครับคุณผู้ชมจำเป็นมากๆเราจะต้องขันล้อออกเสมอนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับที่เป็นเซิร์ฟสเก็ตใหม่ๆผมแนะนำให้ขันล้อออกสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ลูกปืนเนี่ยใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วมันก็จะได้ให้ตัวได้ง่ายขึ้นด้วยมันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะครับเวลา snap มันก็ snap ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลย snap ดังขึ้นเยอะ แต่อย่าหลวมมากเกินไปนะครับเดี๋ยวล้อหลุดซวยเลยนะครับเล่นๆอยู่หน้าขมำพุ่มขันล้อออกแล้วครับมันก็จะดังนิดนึงเห็นไหม ได้ยินไหม มาที่ส่วนของล้อกันครับคุณผู้ชมล้อตัวนี้นะครับผม Buddha Wheel นะครับผมขนาดครับอยู่ที่65 คูณ 51นะครับผม ส่วนความแข็งครับอยู่ที่ 80A ความแข็งระดับนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่า snap ค่อนข้างเสียงใช้ได้เลยนะครับไม่ดังมากไม่เบามาก snap ได้ครับก็เดี๋ยวดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมว่าผมจะ snap ดังหรือเปล่าเพราะว่าผม snap อะไรก็ดังครับยกเว้น ลูกปืนครับผมคุณผู้ชมลูกปืนเนี่ยตัวนี้นะครับไฮโดรโพนิกเป็นของลูกปืนของเขาเองต่างหากเลยนะครับผม Apex 7นะครับผมสำหรับลูกปืนนะ นี่สำหรับตัวล้อก็เป็นประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวสมรรถภาพนะครับที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เนี่ยผมต้องบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยก่อนที่จะเข้า insert ในการเล่นกันนะครับผมจะเล่นให้แรงที่สุดนะครับผมแล้วมาดูกันว่าวันนี้แผ่นจะหักไหมนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ถามฟิลเนี่ยอ่ะฟิลบอกเขาไปว่าพี่ไอ้เล่นตีนหนักไหม
ตีนหนักมากหักไปหลายแผ่นแล้วเหมือนกัน
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวให้ดูส่วน tail ก่อนส่วน tail นะครับคุณผู้ชมค่อนข้างไกลจาก truck มันแปลว่าอะไรพอมันไกลจาก truck ใช่ไหมครับเราสามารถ ollie ได้แล้วเราก็สามารถปรับ concave ประมาณนี้ครับ เห็นไหมตรงกลางจะบุ๋มนิดนึง เพื่อให้รับเท้า เสือ <laughs> มันออกไปเองนะเมื่อกี้
แล้วมีตัว S
คุณผู้ชมช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเซิร์ฟสเก็ตแล้วแบบไปเน้นตรง Roblox อะเพราะว่าผมปวดหลังด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เลิกเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมใครที่ติดตามเซิร์ฟสเก็ตก็ติดตามต่อได้นะครับผมอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะครับผม Roblox ก็สนุกนะเฮ้ย ช่วงนี้โควิดมันแรงอยู่บ้านเล่น Roblox ดีกว่าเฮ้ย <laughs> นี่นะครับคุณผู้ชม ลูกปืนเอ้ยไม่ใช่ ลูกยาง ขนาด 82A นะครับผมความแข็งนะครับความแข็ง 82A เอามาใส่แทนตัวนี้ได้นะครับเพื่อให้มันย้วยขึ้นเดี๋ยวเราไปลุยกัน Hey, is on the beat. กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบดิฟสัตว์และกูน่ะคำพี่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูคน100%ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone มัน Mary Jane but she got let me away I'm getting rock like she the way you tell me bamboo เกเร
I'm gonna map like me the way I'm apologize I'm a whole okay Gonna tell you what you go pit way Say anyone what you know obey เสือตัวละแสน I'm ลง eBay เพลงที่กูฟังกูฟัง weekend ต้องรู้ถ้าที่ you มีเมน I can see เพราะกูมองไม่เห็น ตอนเธอจะมากูบอกที่เต็มแฟนมึงรักกูกูเลยนะที่เดิม อยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยเพิ่มเติม โอเค I give you board of sperm ลา 2 year ที่กูทำพลาดไป เจอคนดีกูก็เลยเริ่มใหม่ งานที่กูทำนะกูทำด้วยใจ เงินที่กูมีกูก็เลยเพิ่มไซเหมือนกับกระเป๋าที่พี่เจใส่ใคร Anyone tell me ว่าบอสใหญ่บอสใหญ่ โทษทีกูวินเทจไม่ชอบเกษตรอินทรีย์กูอาจจะดังบนเพจแต่ไม่ใช่wannabe รวยด้วยเงินพ่อแม่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเข้าใจว่าเงินคือปัจจัยแต่ไม่ใช่ลงกับสตรีไอสัตว์กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูนะคำวิน้อยมึงควรจะรู้จักไอสัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอสัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอบการส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูขอ100%ที่มึงบ่มีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่เงินในเป๋ามันมีแบงค์ร้อยละที่ I say มันก็อาจจะคอยมึงรู้ที่นี่นะก็มีแต่พอยอดวิวเพลงกูนะก็อาจจะน้อยตอนที่กูเห็นมันก็อาจจะน้อยพี่ที่เธอมีโอ้โหเยอะพอ I'm on the way พลังเต็มร้อยกูอาจจะตัวเล็กแต่จำไว้รุ่นกูใน heavyweight แต่แฟนมึงรักกูเลยทักกูมาอยู่ everyday แต่พอจริงจังด้วยจริงจังมักจะเจอคาเทเอ้ยกูไม่น่าไป pay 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 ขอแค่เธอไม่ no way I need to ฟังว่า okay listen all ที่กู say มึงคงลองว่า oh yeah keep it real
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม จากที่ผมเล่นแบบว่าบนพื้นอย่างเงี้ย เล่นง่ายมากเตะท่าง่ายมากแล้วอีกอย่างครับ ลุยมาขนาดเนี้ยยังไม่หักอ่ะแสดงว่า ไม้ทนไม้ทน อันนี้ DI proof ให้เลยนะเว้ย DI proof ให้ WinRocker proof ให้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันใน bowl บ้างนะครับผม เหนื่อย
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูนะคำวิน้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่รอบการส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยกูอาจจะมีกันน้อย แต่กูขอ100%ที่มึงบ่มีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ตัวอย่างฮาวตำเน็ตวันละ19 บาทตอนกูดิดมึงทำไมมึงต้องเกี่ยวกาตอนกูเดินไกล บอกเลยว่าเปรี้ยวจ้าตอนกูแรปรัวคนเขาบอกว่าเทสาวันเดือนปีที่ผ่านพ้นไปข้างๆกูที่ไม่เคยมีใครกูยืนเองเราก็ยืนด้วยใจเพียงขอถามว่าจะทำทำไมทุกคำออกจาก my memory คำมันเลงของเมโลดี้ทำกันไม่ทันเอาโคตรร้องวี Hey you know นะไม่ได้เจอคนเป็นร้อยเป็นพันแต่ได้ยืนยิ้มอยู่คนเดียว มันคงเป็นเวรเป็นกรรมที่ทำให้ฉันนั้นโดดเดี่ยว มันคงจะมีสักวันที่ทำให้ฉันไม่เปล่าเปลี่ยวงั้นเอาอย่างนี้ละกันกูเดินบนทางที่คดเคี้ยวเจอคนเป็นร้อยเป็นพันแต่ได้ยืนยิ้มอยู่คนเดียว มันคงเป็นเวรเป็นกรรมที่ทำให้ฉันนั้นโดดเดี่ยว มันคงต้องมีสักวันที่ทำให้ฉันไม่เปล่าเปลี่ยวงั้นเอาอย่างนี้ละกันกูเดินบนทาง
ครับคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ bowl นะครับ ตัวนี้ทำได้ดีมาก snap ง่ายมาก เล่นง่ายใครอยากหามาลองครับเอามาลองนะไฮโดรโปนิก ทนจริงเตะกูเตะแบบเตะกะหักวันเนี้ยแม่งก็ยังไม่หักลูกรักอะ คะแนน bowl นะครับเต็ม 10 ผมให้ 9 แล้วกัน9ส่วนเรื่องวัสดุไป 10 เต็ม 10 แล้วครับวัสดุโคตรดี performance เยี่ยมมาก มือใหม่เล่นได้ มือโปรก็เล่นได้ See you แกงแกง Peace โอเคกันนะครับผม ใครชอบ ใครถูกใจนะครับผมอย่าลืมกด subscribe และแชร์กับวรกชนวิลก็ channel ด้วยแล้วกันนะครับผม ใครสนใจตัวนี้นะครับผมช่องทางการติดต่อนี่ครับ Facebook Instagram และสุดท้ายครับเว็บนะครับผมเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมราคาสินค้านะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ 8,900 บาทแบบถ้วนๆเลยนะครับผมใครสนใจนะครับผมติดตามได้ที่เพจ Hydroponic เลยนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะจ๊ะใครสนใจนะครับ ไปตำกันได้เลยนะครับโอ้ยท้องฟ้าสีโคตรสวยเลยเหมือนกับบอร์ดที่ผมเพิ่งรีวิวไปอ่ะสีสวยแบบนี้เลย จริงใครสนใจนะครับ ไปตำเลยนะครับ Let's go สุดยอดว่ะเล่นบอร์ดไปไม่มองบอร์ดด้วยนะจำ map จำ map บ๊ายบายครับ ผมว่าไม่แพงนะสำหรับตัวผมนะครับ เข้าไปดูราคาได้เลย หรือว่าจะดูที่ใต้ description นี้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทางไฮโดรโปนิกที่ส่งบอร์ดเจ๋งๆ แล้วก็แม่งหรูใช่ไหมแม่งดูเท่มากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากเลย ฮะ